สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาเฮ็ดดีได้อยู่สันดีใจน้ำ
คือเถียงกันเสียงดังแท้
จังหวะ
พูดได้ยินไปฮอดหน้าประตูโค้งพุ่นน่ะ
แม่นบอหนาใส่เกาะ
แมนดัง
หน้าประตูโค้ง
ใส่ค่ะประตูโค้ง
อะไรกับพี่แบงค์อะไรกับพี่แบงค์มือสิยำข้าวป้อนนะมือนี่ ครับ สองอย่างยังมารุดเลยยังมาแม่มันเป็นอาถรรพ์ด้วยนี่ อ๋อ
แม่คือสร้างแท้
วันนี้มีเวลาเหรอ ไม่วันนี้มีเวลาเหรอ
ค่ะ
ฮะ
มีเวลาเหรอวันนี้
เชิด
สร้างจำเป็นวันนี้
แม่ให้หนูเฮ็ดให้บ่ล่ะ
ฮะ สร้างจำเป็น
โอ้อันนี้ก็เล่นดันพาป้ากันอยู่ทีเดียว
สิเอาอันใหม่หนังหัวเลย
เห็นว่าหนูก็เลยบ่มีเล็บ
เห็นบ่แม่เริ่มจะสูนแล้วแม่จะหนีบหนังหัวแล้ว
เว้ายากหลายแต่อ้ายกะสิบ่สนใจเลยเด้อเดี๋ยวนี้เว้ายากหลาย
เมื่อยแล้วค่ะ
แม่ก็สิหนีบหนังหัวแล้วเอารถของเฮา
มันหลุดเองเลยนะครับผม
ถ้าสมมุติพี่แบงค์มาอยู่นี่เสียใจพี่แบงค์บ่
บอครับ
เสียใจพี่แบมก็ เสียคือเก่า
ถ้าบางหันบ่มีคนถ่วงมันก็บ่หลุดเด้ค่ะ
เขาท่วงซุมือค่ะเล็บนี่
มันหลุดละติ
รุดแล้ว
ไอ้ต้ามากรุงเทพอยากไปไหนลูกอยากไปน้ำตกกับพี่แบงค์ค่ะกับ
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งหลุด
เดี๋ยวมันเกี่ยวเดี๋ยวเขาถามเธออยากไม่เกี่ยวกับฉันค่ะ
พี่บอมพี่แบม
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งหลุด
อยากไปน้ำตกค่ะแต่ว่าอยากไปกับพี่แบงค์
มันรุดเองมันเมื่อกี้นี่
ฮะ
มันรุดเองมัน
น่ะ
เพิ่ม100ค่ะแกะเล็บค่ะ
เพิ่มให้ไปค่ะ
หนูไปเฮ็ดมาได้มื้อเดียวเดะหลุดลงเลยฟ้อนอยู่เทิงฮ้านเล็บหลุดเอา
อืม
ของหนูคือมันคือสิหลุดง่ายแท้หนูว่า
ไปเฮ็ดเสียเงินอยู่บ่นี่
เสียอยู่ค่ะ
บ่หมายถึงว่าเฮ็ดแบบดีหรือว่าเฮ็ด ซื้อมาเฮ็ดเอาจังซี่แหมให้ร้านเพิ่นเฮ็ดให้
อัน เล็บหยังก่อเขาเอิ้น
เรียนมาอะไร
พี่แบงค์เขาเอิ้นเล็บหยังก่อ
เย็บเอว
แม่นบ่แม่น
วันนี้ ใครอยากดูชุดคู่มานะสินบนมาเลย
เล็บปลอมนั่นแหมที่เขาเอามาติดแล้วเขาทาเอานี่
มานะกับฮักแพง
ซีนบนมาเลยค่ะซีนบนมาเลย
อย่าปากอย่าปาก เพราะอันนี้พาป้าฉันค่ะเพราะต้องมาปากค่ะ
พาป้าพี่แบงค์ค่ะเปิดแล้วเปิดยอด
สินบนบอก
หน้าเนียนขึ้นเด้นี่
ฮะ
หน้าเนียนขึ้นเด้นี่
เอาใส่ของแพงเนาะคนใส่ของแพงดิมื้อนี้ใส่เราบอกมื้อนี้
เดี๋ยวลูก หนูเพิ่งใส่เมื่อคืนนี่
เออ
ตื่นมานี่หน้าเนียนเลย
ใช่แล้วติ
เขาตัว กับเขารีวิวอยู่ค่ะเขาบริษัทยองแท้ค่ะเขายองรีวิวค่ะ
แต่ว่าหนูก็ไม่ดีขึ้นอยู่
มันเป็นน้ำเครื่องสำอางฉันค่ะ
นี่ค่ะช่างทำผม มาตั้งแต่นอกพู้นเด้อค่ะ
นอกเต้น
LA
นอกเต้น เมื่อกี้นั่งอยู่นอก
มาแต่ LA ฮ้อนแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ
แม่น
วันที่
ผมหน้าม้าทำอยู่แล้วครับ เพราะว่าล็อกงานล็อกเป็นงานล็อก
แต่ว่าต้องมีสินบนค่ะ
งานหลอก
ล็อกไว้แล้วมีแล้วครับ ไม่ต้องกลัว
เอามือนี้ถ้าเล่นจำปาเลยค่ะ
บอค่ะสิเอามือไล่สดค่ะมันจังคนจังได้แคปค่ะถ้ามือบ่มีไล่สดคนบ่แคป
อ๋อ สาธุขอให้บ่มี
มีค่ะเขาออกมาแล้วค่ะบัตรออกมาแล้วค่ะ
9 วัน 9 คืนบัก9มือคุณพี่แบง
เออนั่นละ
หน้าม้าไปเลยเก้ามือ
โอ้อัน อกตอมตายก็มือบ่ค่ะ
ฉันซื้อสำเร็จมาติดเลยค่ะ
หัว
ของแพงนี่หมายถึงใส่น้ำตบหรือว่าใส่รองพื้นใหม่
แล้วก็ มันมีหลายอย่างอยู่
โอ้
บอกพี่แบงค์บอก
อะไรนะคะแม่จอย
แม่จอยคุยโทรศัพท์
เพิ่นไลฟ์สด
ของฉัน5,000แล้ว
ของพี่แบงค์ใกล้มือไปค่ะ
ใครอยากเห็นลุคพิสดารที่สุด แบบว่าแบบไม่คาดคิดว่าจะทำลุคนี้
ดำดง แต่งน้องฮักแพงเป็นดำดง
สินบนมาเลย
ไม่
500
เกิน50,000
แม่เอามาให้
ถ้าอยากเห็นลูกนี้ไม่เกิน20,000
ใครอยากเห็นพี่แบงค์แต่งเป็นดำดง แต่งตัวเองนะไม่ใช่แต่งน้อง
บอกกล้าแต่งแล้วรอบมือน่ะบรรดากันลงกลุ่มอยู่
ใครผู้ใดอยากเห็นหนูแต่งหน้าให้พี่แบงค์มาเลยค่ะ
บอค่ะ
กดหนึ่งค่ะ กดหนึ่ง
บอค่ะคอนเทนต์นี้บอเอาค่ะปิดไลฟ์
วันนี้
อย่ามายุ่งกับนาฉัน
เดี๋ยวดูสิตั้งกรุงให้น้ำ
บอค่ะ
มีใครอยากเห็นน้องแบมแต่งหน้าให้น้องฮักแพงกับพี่แบงค์ไหมคะ
หนึ่งพะนะว้าหนึ่งพะนะพี่แบงค์หนึ่งเต็มเลย
หนึ่งคืออะไร
หนึ่งคือแต่งหน้าพี่แบงค์
โอ้ยเขาไปไหนกดหนึ่งกดหนึ่งว่าน่าสีคุม
เออ
กดเท่าไหร่ค่ะ
คุณ
โอ้ย
เห็นบอเลขบัญชีนั่น
เอามือมาอย่าง
บ่ยอมลุกพิสดารนะครับเร็วๆนี้นะครับผมพิสดารของเท่
เอาบ่ได้ไลฟ์ YouTube ติ
บอกมาหาแล้ว
แล้วแต่ครับ
ฮะ
อะไรก็นะครับ
เนี่ยเอื่อย
หันมาหาแม่
ให้นาทีอะไรไป
บ่ได้ไลฟ์ YouTube ติ
อ๋อนึกว่าพูดกับแบงค์มองตาม
บอไล่อันติ๊กตอก
YouTube ได้ไลฟ์ได้แล้วยังนี่
นาทียังก็ได้จ้ะ
แต่ติ๊กตอกกับวุ่นวายเลยยูทูบต้องไม่ไล่ได้ดอกเมื่อยเบิ่งไม่จอยพอได้รับพอได้นอนนะมันนั่งเป็นแอดมินให้
เบิ่ง ถ้าเบิ่งบัดนั้นสิเปลี่ยนกัน
เฮ็ดหยังแม่
อยู่ซุมื้อ
บัดน้องขึ้นไปสิเปลี่ยนอ้ายอ้ายก็นั่งไล่อยู่นี่ล่ะบัดนี้
บ่ค่ะ
มื้อนี้เต้นทั้งอยู่ไก่หมู่
ยืนหนืบเลยมื้อนี้
นี่นะคะ โดย อันอิหยังก่อเขาเอิ้นหยังก่อ
โดย
อันแม่แหม่ม
จักเป็นบ่เป็นได้แต่ว่าหังเฮ็ดไป
แมมแฮทรมานเกษา
แหม่ม แหม่มแฮ่พิษบ่แม่นทรมานเกษาเด้ค่ะแหม่มแฮพิสดารเกษา
ทรมานเกษา อ่านหัวออก
โอ้ยพี่แม่
แมมแฮทรมานเกษา
<laughs>
ซื้อสร้าง
ซื้อร้านแม่
ซื้อร้าน
มันเป็นนักคนบ่อยากเข้าเด้อ
ร่อนผมแบบ แม่มันได้อยู่ได้แม่
อะไรครับ
มันได้อยู่ได้
พอให้เรายีไหม
แม่นค่ะ
วิวิ
อย่างอ่ะ
เราไปอยู่ซื่อๆอะ
อย่างอ่ะ
อันนี้มันแตกป้ายอยู่แล้วหรือว่ามัน
บอพี่จูนสวัสดีคร
สวัสัดี
บ
มัน
ค่ะ
หาคนดังกับมาเบิงตัวนี้
เสียเฮ็ดหลายๆไหม
ค่ะ
ฟ้า
ตายแล้ว
ฟ้า
สวัสดีค่ะจักบาทจ้า
นี่ดิ
หยุดนี่คือการหลอกลวง
เดี๋ยว
หลอกลวง
โอ้ยนี่คือการหยอก
หลอกลวงช็อป
หลอกลวงได้ทุกที่จริง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดูซิว่าใครมา
หลอกลวงช็อปเอามาหลอกขายน้องแล้ว
650ค่ะลดให้ 600
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องโอนให้นะคะ
โอเคค่ะ
ๆ อยากจะทราบว่าร้านนี้ออกมาจากช่องไหนคะ
ช็อปสปอนเซอร์จากพี่ไบเออร์
โมแมนออกมา
แฟนพี่แบงค์เอง
โอ้
ออกมาจากกำแพงช่องใด
นี่ค่ะช่องใหญ่โกมูล
ทำไม
น้อง
เพราะเราตัวใหญ่
น้องบอกว่าไปซื้อกับพี่ไบเออร์
พี่แบงค์โอ้พี่ไบเออร์พี่ไบเออร์ค่ะ
ผู้ใดซื้อพี่ไบเออร์
ยายคุณแม่ พี่ไบเออร์ค่ะ ตอนนี้พี่ไบเออร์สิมาแต่งพี่แบงค์
ก่อน
แบน
ตอนเด็กสิมาแต่งพี่แบงค์ค่ะ
แต่งหน้าให้พี่แบงค์เป็นดำดง
หนูเป็นลูกบุญธรรมด้วยค่ะ
บอค่ะอันนี้บอเมนในสคริปต์ค่ะ
ดำดิน
นี่ก่อน
คือบ่บอกตาสีเขียวคือเหมือนนั้น
มือเท่าเหรียญใส่ปะ
<laughs> หมานเด
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
บอกตาสีเขียวหมานเด
โพนทอง
เดี๋ยวอัน
โพนทอง
โพนทอง ก็ต้องหาแบบมือฟิวเลิศๆก่อน
อยู่เลยต้องจอยจอยใช่ไหม
มันเกียร์ยาก
ค่ะ อีลีบอก
เกียร์ยาก
ได้บันนั้นให้น้องจัดการให้ด้วยค่ะ
อุ้ย พี่จุนส่งอันนี้ให้
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหน
เอาไม่ไหม้
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วไหนไหนก็ไหนไหนแล้วก็อีกเครื่องนึง
เอา
หนูสิบอกว่า
อันเขามีขาอยู่บ่ค่ะ
อะไรครับ
ขาตั้ง
ทีมอ่ะ
เขาบ่มีบ่อยู่นี่
ทีมที่
บอนี่ใช่เอา
ทีมไล่สดนะบาวภูไทยกับจูดี้อันดับหนึ่งเลยค่ะ
โอ้
แมนครับ
แมนค่ะ
ยามใดกะเถียงแต่กันได้ยินฮอดประตูโค้งพุ่นน่ะ
แล้วก็มาแกงค่ะ สุดยอด
บ่าวผู้ไทยสุดรอ
ว้าว
ย่องไปก่อนมาเถอะไหนคนซุ่มไทยเขาเนี่ย
มื้อนี้สิใส่
เขา
แม่นบ่ค่ะแม่นบ่
ชุดใด
ก็อยากมีรูปแบบว่าที่มีแบบว่าลายน้ำเป็นบ่าวภูไทยสตูดิโออย่างนี้แหม
หนูก็อยากมีคือกันพี่แบงค์
ปาด
เอายังบ่มีอยู่ติ
คนไทยหนูบักหลายเพิ่นยังบ่ส่ง
แปลว่าเธอบ่งาม
กล่องอิหยังนี่กล่องอิหยังนี่
ฮะ
ไอโฟน
ฮะ iPhone
แมน
ปาดคือสวยแท้กล่อง iPhone ใด
เอาบ่บาเหรอเนาะไทยคนขนาดแท้
ตัวจริงเด้ค่ะ
เราจริงก็สวย
อันให้เอาหนาเอ่ยใส่เบิ่งแหน่มันสิคือกันบ่
ยกเว้น บ่ค่ะ
เอา
ว้าว
สวยสวย
สวย
เขามีฟิลเตอร์เขามีฟิลเตอร์
iPhone iPhone ต้องเข้าแล้วไหม
เขาเนี่ย
หาผู้สนับสนุนนะคะพี่แบงค์ร้อยจะเป็นสปอนเซอร์ให้
สปอนเซอร์ค่ะสปอนเซอร์
เอาใส่เป็นสปอนเซอร์ผู้หนึ่งแสนแตกมาขอสปอนเซอร์จากคนหนึ่งแค่แบบว่า มาไล่วันละ200
โอ้ย จะเป็นเบาคักเบาคือ
200นั่งแกะอยู่เบิดมือพี่น้อง
ยังบ่ลง
บวนโมเมน 200 ไง
หนูอ่อนวอนด้วยค่ะ หนูอยากได้
ไปใส่เขาแกะแล้วก็มาใส่เอาเฮ็ดให้ใหม่
แต่ว่าอัน น้องรับอีหลีค่ะว่าเพิ่นไล่สดก็สวยถ่ายรูปก็สวย มาร้อยพี่แบงค์แม่นบ่
ใช่
ซื้อ บ่กล้าซื้อดอกย้านงามผู้บ่าวสิมาจีบหลาย
ใหญ่ก็เว้าไปเนาะ
<laughs>
ใหญ่ก็ทางงามอยู่แล้ว
งามแม่
ต่อเข้าไปนี่ คนละคนเลย
หน้าเก้งเพ่งอยู่
เอา หายไปใช้ละหน่อย
<laughs> แม่สิว่าหนูบ่ตรงปกแม่นบ่
บ่แม่นอีหลีทุกคนเด้อลูก
สวยสวยหนูอยู่ในโบ
อันนี้คือกันตอนบ่ทันแต่งนี่ก็บ่อันนี้เด้แต่มันแต่งแล้วน่ะขึ้นไฟ
มันเป็นน้ำคนแตงมันเป็นน้ำคนแตง
มันเป็น
แม่นพี่แบงค์อันนี้ต้องยกให้เราอีหลี
น้ำหนาอุ้ย
เอาแสดงว่าหนูก็แต่งสวยติซั่น
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูจะไปลงขอบ
แม่น ลองให้น้องแต่งเองมึงเด้อมือน่ะ
ลงอะไรอ่ะ
นี่มันต้องให้หนูอีกแล้ว
ลงอะไรคะ
ลองเบิ่ง
ส่งปืนเงิน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะเป็น
อย่าเผาฝาก
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูจะไปบอกว่า
มาเบิ่งอ้ายน้องเพิ่นเถียงกันค่ะได้ยินเสียงกันเลยย่างมา
บ่าวผู้ไทยคุณภาพที่สุดในโลก
ขอบคุณค่ะ